ค่ะสวัสดีค่ะ ตรีนะคะ จากเพจที่ดินสวยทำเลทองแบ่งขายค่ะ วันนี้ตรีจะพาทุกท่านมาชมที่ดินตรงนี้นะคะตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ ที่ดินของเรามีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่ได้เปิดขายไปแล้วเฟสแรกนะคะ สี่สิบ แปลง ซึ่งขายหมดภายใน สองชั่วโมงครึ่งค่ะ เร็วๆนี้อีกไม่กี่วันนะคะ เราจะเปิดเฟสสองให้ลูกค้าได้มาจับจองกันอีกค่ะ เราแบ่งเป็นแปลงเล็กๆแปลงละ สองร้อย ตารางวา ตารางวาละ สี่พันห้าร้อย บาท ถึง ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ท่านลูกค้าก็มาจองเพียง ห้าหมื่น บาท สามารถใช้ประโยชน์ในที่ดินได้เลยค่ะ หลังทำสัญญาเราเข้าใช้ประโยชน์ในที่ดิน เราสามารถ ปลูกผักสวนครัว หรือจะปลูกต้นไม้ประจำจังหวัดนครนายก เช่นมะยงชิดก็ได้ค่ะ ที่ดิน สองร้อย ตารางวาทำอะไรได้หลายอย่างนะคะ จะทำเป็นบ้านน็อกดาวน์เพื่อมาพักผ่อนวันหยุดก็ได้ค่ะ ที่ดินของเรา อยู่ในแหล่งธรรมชาตินะคะ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ เห็นวิวเขาใหญ่สวยงามมากค่ะ พิเศษไปกว่านี้ก็คือทางโครงการของเราจะทำถนนรอบโครงการที่ดินทั้งหมดนี้ค่ะ สอง กิโลเมตรสำหรับให้ลูกค้าได้ออกกำลังกายในอนาคตที่ท่านจะมาอยู่อาศัยในที่นี้นะคะ ตรงนี้ของเราที่ดินเราก็จะมีร่องน้ำเพื่อการเกษตรให้ทุกแปลงนะคะ ถ้าท่านสนใจที่ดินของเราสามารถแอดไลน์มาที่ตรีได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หรือโทรขอรายละเอียดได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ